สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน 5 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอนครูอัจฉราเอี่ยมบำรุงครูหนูคนเดิมค่ะ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ การเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆแน่นอนค่ะ เด็กๆลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง จะมีตัวส่วนเป็น 10 ถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง จะมีตัวส่วนเป็น 100 และถ้าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งก็จะมีตัวส่วนเป็น 1,000 ค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้และคิดตามไปพร้อมๆกับตัวอย่างที่ครูหนูได้นำเสนอเลยค่ะ เช่นตัวอย่างแรก อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จาก 8.3 ถ้าเราจะเปลี่ยน 8.3 ให้อยู่ในรูปเศษส่วน เด็กๆสังเกตไหมคะว่า 8.3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นเราเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ 83 ส่วน 10 หรือหากเราเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้ 8 เศษ 3 ส่วน 10 นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะคะ จงเขียน 2.25 ให้อยู่ในรูปเศษส่วน 2.25 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นเราจะเปลี่ยนทศนิยมนี้ก็จะได้ตัวส่วนเป็น 100 2.25 จะมีค่าเท่ากับเศษ 225 ส่วน 100 เราก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ โดยใช้แม่ 25 มาตัดทอนทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราตัดทอนแล้วก็จะได้ 25 9 225 25 4 100 เราก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษ9ส่วน4แต่เศษ9ส่วน4เป็นเศษเกิน เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะได้2เศษ1ส่วน4ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆไปดูตัวอย่างที่ 3 จาก 7.59 เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษ 759 ส่วน 100 ซึ่งเศษ 759 ส่วน 100 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่ยังอยู่ในรูปของเศษเกิน เด็กๆก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้ 7 เศษ 59 ส่วน 100 นั่นเองค่ะ เพื่อเน้นย้ำให้เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เด็กๆลองคิดตามนะคะ ในตัวอย่างสุดท้าย นั่นก็คือให้เด็กๆเขียน 5.015 ให้อยู่ในรูปเศษส่วน เด็กๆ คะ 5.015 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้นจะต้องมีตัวส่วนเป็นอะไร ก็ 10 ขอ 100 ข้อ 1,000 ถูกต้องค่ะ มีตัวส่วนเป็น 1,000 นั่นเอง ดังนั้นเราจึงเปลี่ยน 5.015 เท่ากับ 5,015 ส่วน 1,000 เราจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถนำ 5 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน หรือวิธีการตัดทอนนั่นเองนะคะ ใช้ 5 ตัด 5 1,003 เป็น 5,015 5 200 เป็น 1,000 ดังนั้นเราทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ ก็จะได้เศษ 1,003 ส่วน 200 ซึ่งอยู่ในรูปเศษเกินเด็กๆก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้ 5 เศษ 3 ส่วน 200 นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆยากไหมเอ่ย ครูหนูคิดว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆแน่นอนค่ะ เรามาร่วมสรุปบทเรียนในเรื่องนี้กันค่ะ การเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนสรุปได้ว่า หากทศนิยมนั้นเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง จะมีตัวส่วนเป็น 10 หากทศนิยมนั้นเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง จะมีตัวส่วนเป็น 100 หากทศนิยมนั้นเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ก็จะมีตัวส่วนเป็น 1,000 สิ่งที่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ก็คืออย่าลืมทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ วันนี้ครูหนูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครูหนูได้นำเสนอในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยม ในเรื่องการเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วน เด็กๆทุกคนคงจะเข้าใจในเนื้อหานี้ได้เป็นอย่างดี ขอให้เด็กๆที่ยังไม่เข้าใจนะคะ กลับไปทบทวนคลิปนี้ซ้ำๆๆๆจะทำให้เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ครูหนูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนและตอบคำถามไปพร้อมๆกับการนำเสนอในคลิปนี้ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย และสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ